สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้พามาออกคลิปนะทำมาทำคลิปภาคสนามกันนะครับแน่นอนว่าทดสอบอุปกรณ์หนึ่งรายการแน่นอนวันนี้อยู่กับเจ้า FISHKING MAX นะครับนี่คือรอกตัวใหม่นะครับจากค่าย FISHKING โดยเฮียคอง You Love Fishing นั่นเองวันนี้มาทดสอบประสิทธิภาพนะครับการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างไปลุยกันเลยครับและนี่คือ FISHKING MAX นะครับที่เราจะนำมาทดสอบกันในวันนี้สัมผัสแรกของน้าหนวดจริงๆนะครับสำหรับการประกอบชุดเบ็ดต้องบอกสัมผัสแรกจริงๆวันนี้คือการจับถือแบบประกอบชุดเบ็ดครั้งแรกด้วยตัวสีนะครับเป็น Special Effect Color นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยเวลาออกแดดวันนี้ประกบคู่กับคันจากค่าย Fish King เช่นกันนะครับเป็น Fish King Twilight Limited Edition นะครับตัวนี้เวทนะครับ แปดขีดสิบหก เวทเหยื่ออยู่ที่ แปดถึงยี่สิบ กรัมนะครับตัวนี้ก็มาทดสอบคู่กันนะครับเอ้ยโอ้โหถือว่าสวยงามเลยนะครับก็คือถ้าน้าหนวดใส่สูทสีขาวมานี่นี่โคตรเท่เลยนะในการทดสอบในวันนี้โอเคสายที่เลือกใช้นะครับเป็นสาย พี อี สอง สายหน้า สามสิบ ปอนด์ครับนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะทดสอบกันในวันนี้ครับและสำหรับเหยื่อสามประเภทที่เราจะเลือกทดสอบกันในวันนี้กับเจ้า FISHKING MAX เนี่ยนะครับก็จะมีกระดี่ยางแรมเพจนะครับน้าหนวดจะพยายามเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมกับเวทคันด้วยเพื่อให้เกิด การทดสอบที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นกระดี่ยางแรมเพจนะครับน้ำหนักประมาณสิบสามกรัมแล้วก็ตัวนี้เป็นเหยื่อประเภทอะไรวะหางมันเป็นใบพัดลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ประมาณสิบสามกรัมนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเหยื่อยางประเภทงาน skipping เราจะทดสอบงาน skipping กับเจ้า FISHKING MAX กันด้วยวันนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นพริมเจอรี่ใหญ่นะครับสามประเภทนี้เราจะทดสอบกับเจ้า FISHKING MAX กันครับมาเริ่มกันที่เหยื่อตัวแรกเลยนะครับนี่คือกระดี่ยางแรมเพจนะครับน้าหนวดเลือกเป็นเหยื่อตัวแรกในการทดสอบเพื่อที่จะทดสอบการ run-in ของตัวรอกด้วยนะครับปรับคอน spool นะครับขยับได้นิดหน่อยนะครับปรับหน่วงแม่เหล็กก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์แล้วก็วิธีการตีของแต่ละคนนะครับเราสามารถปรับจูนได้โดยที่อาจจะไม่ต้องไปอิงตัวเลขก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าแต่ละคนเป็นแบบไหนนะครับเอาไปกระดี่ยางทดสอบกันเลยนะครับ กระดี่ยางเนี่ยหรือว่างานกระดี่เนี่ยก็ตีปิวๆอยู่แล้วนะครับใครที่ชอบทำระยะ นะครับในเรื่องของการตีเหยื่อเนี่ยก็เลือกงานกระดี่เป็นหลักก็ได้นะครับ ก็ที่เลือกเอากระดี่ยางมา run-in เป็นเหยื่อตัวแรกเนี่ยก็เพราะว่า อยากให้ตัวกลไกของตัวรอกเนี่ยมันทำงานได้เต็มที่ก่อนเช่นการหมุนของ spool นะครับความเข้าที่ของตัวลูกปืนต่างๆนะครับ ให้มันมีเรียกว่า เหมือนระยะ run-in ในการทำงานก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ทดสอบกับเหยื่อประเภทอื่นๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับการคุมฟู่ก็ทำได้ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่น้าหนวดบอกรอกทุกตัวคุมฟู่ได้ดีขึ้นอยู่กับวิธีการ ปรับจูนนะถ้าเราปรับจูนมันได้ดี มันก็จะคุมได้ดีนั่นเองนะครับ กระดี่ยางเป็นเหยื่อหรือว่ากระดี่เนี่ยมันเป็นเหยื่อที่มันต้านลมน้อยอยู่แล้วนะครับฉะนั้น เราปรับจูนได้ไม่ยากนะครับเมื่อเราเจอจุดที่เหมาะสมก็หวดได้เต็มที่เลยวันนี้อาจจะมีลมหน่อยแต่ว่ามันเป็นลมที่มาด้านข้างนะครับอ่ะนี่คือกระดี่ยางลุยต่อ โอ้ถือว่าตีปลิวเลยเหมือนกันนะครับกระดี่ยางเนี่ยนะเออ <coughs> เป็นเหยื่อตัวแรกๆนะครับที่น้าหนวดจะหยิบจับมาทดสอบรอกแต่ละตัวเพราะว่าอยากให้มีระยะของการ run-in ของการทำงานของตัวรอก นะครับไม่ว่าจะเป็นการหมุนของ spool หรือว่าการขบกันของเฟืองในการ กรอสายกลับมานั่นเองนะครับรู้สึกว่า มันจะมีเนื้อสัมผัสนะครับของการกรอสายกลับมาอยู่บ้าง นะครับโดยที่ว่า ในเรื่องของเฟืองที่มันขบกันนั่นเองนะครับจะให้ความรู้สึกอยู่บ้างนะครับ จากความรู้สึกนะในเรื่องของเสียงนะแต่ก็โอเคแหละมันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นสำหรับ FISHKING Max นะครับ นี่คือการทดสอบกับเหยื่อตัวแรกนะครับกระดี่ยางเพื่อทดสอบการ run-in การทำระยะต่างๆในเรื่องของการทำระยะนั้นอาจจะไม่ได้ระบุลง รายละเอียดนะครับเพราะว่า <coughs> อุปกรณ์ของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็วิธีการต่างๆนะครับในการ cast เหยื่อก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับส่วนตัวน้าหนวดเนี่ยชอบแบบ side cast แบบเนี้ยนะครับหลายๆคนคงเห็นบ่อยนะครับที่น้าหนวด side cast เป็นประจำก็มันเป็นท่าที่เราคิดว่ามันโอเค <laughs> สำหรับตัวเรานะครับ แล้วถามว่าตี overhead ได้ไหมคือทุกเหยื่อทุกตัวมันตี overhead ได้อยู่แล้วแหละ นะครับแต่ว่าในเรื่องของการทดสอบเราก็อยากได้วิธีการทดสอบที่มันเหมาะกับตัวเรามากที่สุดนะครับแต่ในเรื่องของเหยื่อในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็พยายามหาให้มันใกล้เคียงกันกับที่ทุกคนมีนะครับแล้วก็วันนี้ ทดสอบกับ ตัว FishKing Twilight Limited Edition ด้วยตัวนี้เป็นคันสีขาวนะครับก็ถือว่าสวยแล้วก็ weight แปดขีดสิบหก มันจะมีสอง weight นะแปดขีดสิบหก กับ สิบ ยี่สิบ แล้วก็งาน Limited Edition ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันหมดหรือยังนะ เออ ก็ถือว่าทำงานได้ดีแล้วก็การจับถือก็สวยนะครับด้ามก็เป็นทรงเบสบอลด้วยนะสวยนะเออ โอ้แต่การตีกระดี่ต้องบอกว่ามันเมื่อยมันเมื่อยตอนเนี้ยกรอกลับมาเพราะว่าเราตีไปไกลด้วยแล้วก็เหยื่อมันเป็นเหยื่อ vibration มันต้านน้ำด้วยนั่นเองนะนี่ก็คือการทดสอบเหยื่อตัวแรกกับงานกระดี่กับเจ้า FISHKING Max ครับต่อกันที่เหยื่อตัวที่สองนะครับประเภทเหยื่องาน Crankbait นะครับก็มีการกินน้ำหรือว่าใบพัดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับน้ำหนักตัวนี้ใกล้เคียงกับกระดี่ยางแลมเพจเมื่อตัวสักครู่เลยแต่ว่ามันจะมีการต้านลมมากกว่าด้วยตัว body แล้วก็องค์ประกอบของมันฉะนั้นการปรับหน่วงแม่เหล็กก็จะค่อนข้างคุมเพิ่มอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็หวดกันไปเลยนะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้ก็ยังคงประสิทธิภาพดีอยู่แต่ว่าขึ้นอยู่กับวิธีการจูนด้วยนะ ถ้าเราได้ลองแล้วเนี่ย มองว่าสายเนี่ยมันเริ่มมีอาการอ้วกออกมาเวลาเราส่งเหยื่อเนี่ยนะครับนั่นก็คือเกิดจากโมเมนตัมที่เริ่มไม่สัมพันธ์กันระหว่างตัวเหยื่อที่วิ่งออกไปนะกับ spool ที่มันหมุนเร็วกว่าเหยื่อที่วิ่งออกไปเนี่ยแหละนะครับอันนั้นเราก็ต้องเริ่มมีการปรับจูนนะครับในเรื่องของระบบหน่วงให้มันสัมพันธ์กันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มมีอาการนิดนึงนะหนวดก็ปรับลงคลิกเดียวอยู่นะครับการปรับจูนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับขอแค่ดูวิธีการของมันนะครับอาการของมันแค่นั้นเองเราก็สามารถปรับจูนได้แล้วยิ่งถ้ามีลมต้องเช็คดีๆนะครับการตีสวนลมหรืออะไรแบบเนี้ยการปรับจูนระบบหน่วงแม่เหล็กเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเหยื่อตัวที่สองนะ crankbait นะครับก็มีใบพัดด้านหลังด้วยนะครับเห็นไหมครับก็เมื่อปรับลงไปหนึ่งคลิกนะครับก็จะทำให้ความรู้สึกในการส่งเหยื่อเนี่ยดีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่มในหนึ่งคลิกของมันเนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มความหน่วงหรือว่าการสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นพอสมควรเลยสำหรับน้ำหนักเหยื่อที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ FISHKING MAX ตัวนี้นะครับสามารถปรับหน่วงละเอียดได้ถึง ยี่สิบเจ็ด คลิกนะ ยี่สิบเจ็ด ระดับที่เราสามารถปรับมันได้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับสูงถึงและในเกณฑ์ที่สูง ประมาณว่าเท่าที่น้าหนวดเคยเจอเนี่ยมากสุดก็ประมาณ สี่สิบ คลิกนะนั่นคือสูงมากสามารถปรับละเอียดได้หลากหลายน้ำหนักเลยแหละหรือว่าถ้ายิ่งละเอียดมากเนี่ย การชงหน่วงน้ำหนักเนี่ย สำหรับเหยื่อที่แตกต่างกันอยู่ระดับครึ่งกรัมอะไรเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ นี่ เหยื่อ crankbait นะครับก็มีน้ำหนักใกล้เคียงกับกระดี่ยางเมื่อสักครู่นี้ที่ทดสอบไปแต่ว่าจะเห็นว่าการปรับหน่วงหรือการปรับจูนระบบหน่วงแม่เหล็กเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะขึ้นอยู่กับ วิธีการนะหรือว่าปัจจัยของอุปกรณ์ที่เกิดขึ้นกับ ลักษณะของธรรมชาตินั่นเองนะเออการต้านลมมันมีนะครับสำหรับเหยื่อแต่ละประเภทนี่เห็นนะครับโมเมนตัมที่เสียไปนะครับเวลาการตีการกระชากมากเกินไปก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับเออ เราเป็นในฐานะ tester นะครับแล้วก็ให้เห็นภาพจริงๆนะครับว่ามันเกิดขึ้นตอนนี้สายเริ่มตีเกลียวแล้วนะครับสายตีเกลียวเนี่ยเกิดจากตัว อุปกรณ์นะครับที่ ตัวอะไรนะตัวเหยื่อนะครับที่มันตีเกลียวกันนะครับเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าใครโทรมาอ่ะมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้คุยงานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือเหยื่อตัวที่สองนะครับตัวนี้นะประเภท crankbait นะเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นไหม เริ่มเกิดอาการไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ <laughs> เกี่ยวกับในเรื่องของโมเมนตัมการตีที่อาจจะไม่สัมพันธ์กันระหว่างการวิ่งออกของตัวเหยื่อกับ spool spool เนี่ยมันลื่นจริงๆนะครับรอกทุกรุ่นถ้าเราปรับจูนดีๆ spool มันลื่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวิธีการเลือกเหยื่อนะครับแล้วก็การ cast ของเรารวมถึงสภาพอากาศธรรมชาติต่างๆด้วยปัจจัยเรื่องของลมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นปัจจัยที่อยู่ในในเรื่องของการปรับจูนด้วยนะครับเอามารวมในเรื่องของการปรับจูนด้วยนะครับนี่ก็คือเหยื่อประเภทที่สองที่ทดสอบกัน ขออีกสักหนึ่งไม้นะ ขออีกสักหนึ่งไม้ หวดกันไปนะครับ นี่นะ เหยื่อ crankbait พวกนี้ก็ตีสนุกดีนะน้ำหนักมันดี นะครับน้ำหนักมันดีแล้วก็พยายามเลือกเหยื่อให้มีน้ำหนักเหมาะสมกับตัวคันเบ็ดด้วยนะครับ เราจะได้ออก action ได้เต็มที่กับการ cast เหยื่อหรือว่า ให้ตัวคันเบ็ดมันทำงานได้เต็มที่ด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหยื่อประเภทที่สองนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า FISHKING Max นั่นเองครับมาต่อกันที่เหยื่อตัวสุดท้ายนะครับประเภทเหยื่อยาง skipping เจ้า Prim Jerry นะครับทดสอบกับ FISHKING Max นะครับในเรื่องของการตี skipping นั่นเองนะครับไปดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างกับ FISHKING Max ก็โดยรวมนะครับน้าหนวดก็ถือว่าโอเคมันทำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถึงแม้ว่าการปรับจูนนะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงนั่นก็มีสำหรับรอกทุกตัวอยู่แล้วนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจกับอุปกรณ์นะครับที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่านะครับถ้าเราได้จับแล้วก็จะได้ลองใช้มันกับประเภทการ cast ของแต่ละอย่างโดยเฉพาะ skipping เนี่ยนะครับเราอาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันให้ดีสักหน่อยนะครับ FISHKING Max ก็เช่นกันนะครับสามารถปรับจูนแล้วก็สามารถตี ตีได้นะครับต้องบอกว่าตีได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับทักษะในการเพิ่มเติมของแต่ละคนด้วยนะครับว่า จะสามารถทำความเข้าใจกับตัวอุปกรณ์ที่เรามีได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอุปกรณ์ที่มีเนี่ยน้าหนวดว่ามันทำได้ทุกตัวแหละนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับจังหวะนะครับมันขึ้นอยู่กับการจับจังหวะด้วยโดยเฉพาะงาน skipping เนี่ยต้องบอกเลยนะครับในเรื่องของคันเหยื่อ นะครับแล้วก็การปรับจูนนะครับตัวรอกมีผลมากๆรวมถึงท่าทางการตีด้วยนะครับ FISHKING Max ก็เช่นกันถึงแม้ว่าจะเป็นรอกใน rate ราคาที่จับต้องได้นะครับแต่ก็สามารถทำงานได้ดีกับงาน skipping ประเภทนี้นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เลย สำหรับน้าหนวดเองเนี่ยกว่าจะได้จังหวะในเรื่องของการตีกับ FISHKING Max เนี่ยนะครับ ก็ ทดสอบอยู่นานนะต้องบอกว่าทดสอบอยู่นานนะทดสอบอยู่นานในที่นี้หมายถึงว่ายืนตีอยู่อย่างนี้แหละนะครับจับจังหวะของตัวอุปกรณ์ให้เข้าคือปรับเราเนี่ยให้เข้ากับตัวอุปกรณ์เพราะว่าจังหวะของอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ FISHKING Max ก็เช่นกัน มันจะไม่ได้โอ้โหดีมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถจับจังหวะมันได้เราก็สามารถใช้งานมันได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนสำหรับงาน skipping นะครับ ก็ยังคงยืนยันนะครับว่ารอกทุกตัวเนี่ยสามารถตี skipping ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรอกแพงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ว่าในเรื่องของวิธีการปรับจูนที่มันจะยากง่ายแตกต่างกันออกไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับน้าหนวดเองก็ไม่ได้เป็นมือโปรอะไรก็พยายามจับนะครับจับจุดสำคัญสำคัญของการตี skipping แล้วก็พยายาม นำมาจูนให้เข้ากับตัวอุปกรณ์ในการ test แต่ละครั้งเพื่อให้ทุกคนได้เห็นประสิทธิภาพของมันนั่นเองนะครับ อีกสักหนึ่งไม้นี่นะครับ FISHKING Max นะครับทำได้นะสำหรับงาน skipping สบายมาก แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะมั่นใจกับมันด้วยนะครับ นี่คือเหยื่อประเภทสุดท้ายสำหรับการทดสอบงาน skipping ครับ ก็จบการทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า FISHKING Max แล้วก็ FISHKING Twilight Limited นะครับวันนี้ทดสอบไป สอง อย่างเลยนะครับก็ถือว่าประทับใจในการใช้งานกับด้วยค่าตัวนะครับหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับและมีบริการหลังการขายจากทางค่าย You Love Fishing ด้วยนะครับแบรนด์ Fish King เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของทางค่าย You Love Fishing นั่นเองสำหรับการทดสอบวันนี้นะครับก็ถือว่าประทับใจครับผม และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณเหยื่อดีๆที่ใช้ในการทดสอบด้วยนะครับกระดี่ยางแรมเพจนะครับจากค่าย Fishing Easy นะครับแล้วก็เหยื่อ crankbait นะครับจากค่ายไหนก็ไม่รู้น่าจะเป็นจากประเทศจีนนะครับแล้วก็พริมเจอรี่ใหญ่นะครับในรูปแบบของการทดสอบเหยื่อยางประเภทงาน skipping นั่นเองนะครับขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับบึงหนองนาซานะครับขอบคุณอุปกรณ์ดีๆจากทางค่าย Fish King ด้วยที่ให้เรามาได้เรียนรู้ศึกษากันนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยวันนี้ผิดพลาดประการใดอะไรลงไปในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปภาคสนามถัดไปนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุนปุน